มื้อนี้มานำเสนอเมนูอ่อมปลานิลค่ะ แล้วก็มีผู้ซอยมาซอยหั่นผักนะคะ แล้วก็จะมีนึ่งข้าวเหนียวค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเด้อ มื้อนี้มีคลิปนึ่งข้าวเหนียวพร้อมเด้อ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แบบว่าใส่หม้อนึ่งธรรมดานี่นะจ้า เอามาส่ายข้าวก่อนนะคะ มีผ้าขาวบางอยู่เด้ แต่ว่าหนูบ่เอาใส่อันกระติบข้าวคือแต่กี้แล้วเด้อจ้า ทีนี้สิใส่เป็นกระดาษไขแทนเด้อ เพราะว่าข้าวมันมักแห้งติดอัน ติดผ้าขาวบางนะ มันซักยาก <laughs> กระดาษไขสิง่ายกว่าเด้อจ้า ส่ายข้าวเนาะ ต้องส่ายข้าวให้มันแห้งนิดนึงก่อน จั่งเอาลงอันกระติบเด้อ คันร้อนร้อนอยู่เอาลงกระติบน่ะมันสิเหนียวเด้อจ้า กินแล้วมันสิติดมือ ลองชิมเบิ่งแล้วเด้อจ้าว่าติดมือเนาะ ข้าวเหนียวกำลังพอดีจ้า สามีมื้อนี้วันหยุดจ้า เพิ่นเลยมาเฮ็ดกับข้าวซอยนะคะ <laughs> บอกให้หั่นผักอันใหญ่ๆแหน่ หั่นน้อยๆ หนูก็เลยยืนค้ำเอวเบิ่งจ้ะ หั่นน่ะ หั่นต้นหอม <laughs> กว่าสิได้ตอนงามๆนะ แต่ปานนั้นเพิ่นก็หั่นได้ดีอยู่ เสร็จแล้วก็หั่นบักเขือเปราะ อันนี้บักเขือเปราะ อันบ่แม่นของไทยเด้อจ้ะ บักเขือเปราะอิหร่านเด้อ ลองใส่เบิ่งจักหน่วยหนึ่งนะคะ หนูก็บ่ทันได้เคยกินดอก ลองเฮ็ดเบิ่งจ้า เสร็จแล้วบัดนี้ตำตะไคร้ มาเบิ่งเด้อตะไคร้ หนูบอกเลยว่าตำแรงๆ ตำให้มันแหลก <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีก ตำแรงๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าตำ ที่บ่ได้ยินเสียงเพราะว่าหนูก็บ่รู้การอัดวิดีโอจั่งใดบ่มีเสียงแหม แล้วหนูก็ย่างไปเอาบักพริกย่างมาถามใส่บักพริกหน่วยหนึ่งได้บ่ <laughs> สีหน้าเพิ่นลังเลน่ะ เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เด้อจ้า <laughs> หนูก็บอกว่าให้ใส่หน่อยหนึ่งแหน่ พอให้มันได้กิน ลงไปคั่วให้หอมนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ น้ำล้างครกพู้นเด้สองเที่ยพู้นน่ะ แล้วก็คนจ้า ถ้ามันเดือดเด้อ หนูบอกให้ฉีกใบบักกูดใส่ให้แหน่ แล้วก็เติมน้ำจ้า ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสจ้า หนูได้มาเฮ็ดเด้อจ้า เพิ่นอั่นโทรศัพท์เข้า เพิ่นไปคุยธุระอยู่สามี อันนี้ใส่ปลาร้าจ้า ปลาร้าแม่เหรียญ แล้วก็เกลือ เกลือหน่อยหนึ่งจ้า โคเล่โคเล่ ใส่ปลาลงไปตอนน้ำเดือดนะคะ ปลาเหลือมื้อวานน่ะจ้ะ แบ่งไว้ แล้วก็ใส่บักเขือลงไปก่อน เสร็จแล้วใส่หยังอีก ใส่เห็ดจ้า เห็ดอันนี้แซ่บอยู่เดะ จักเห็ดอิหยังดอกหนูลืม แล้วก็ใส่ผักกาดหน่อยหนึ่ง ใส่ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมจ้า ลอยใส่ลูกชิ้นปลาแหน่เด้อหน่อยหนึ่งจ้ะ ใส่น้ำปลานะคะ เสร็จแล้วจ้า ตักใส่หม้อ โอ้ย ย้านเหี่ยย้านเหี่ย <laughs> ตอนแรกสิใส่อั่นสามีมาอั่นเทให้นั่นล่ะ เพิ่นบ่ว่างอีกละ โทรศัพท์เข้าเด้อจ้า วันหยุดก็งานหลายคือเก่า อืม โทรศัพท์โทรตามงานจั่งซั้นจั่งซี้บ่แล้วบ่เลิกอยู่ หนูก็เลยได้มาอั่นตักใส่ทานจานเองเด้อ ตักไปตักมาน้ำคือหลายแท้ล่ะ หือได้ไปลอยรินน้ำออกเด้อจ้ะ หนูว่าแล้วน้ำมันหลายโพด <laughs> คิดในใจอยู่น้ำมันสิหลายเบิ่งน่ะ หลายคักน้ำ โอ้ย ปลาบ่เละบ่คาวจ้ะ แน่นอน เสร็จแล้วไปเอิ้นสามีมากินเด้อจ้า แผนกยกยกมาแล้วเด้อ ไปนั่งกิน อันนี้คือวิดีโอมีเสียงอยู่อัดรอบนี้ อันดับแรกตักตอนปลาให้เพิ่นซิมก่อนเลยจ้า เอานี่สิกินอันนี้ก่อน
ตักปลาใส่ถ้วยให้แล้ว อยู่ซื่อก็ไปจกกินตับแหม งึดอีหลี
กินตับก่อนสิ
ก้างหลายเดะจ้า คาแต่เอาก้างออก หนูก็เลยป้อนแหน่จักหน่อย
อืม อร่อยมาก
ยังบ่หยำเลย บอกว่าอร่อยแล้ว เบิ่ง จักอร่อยแท้บ่อร่อยแท้บุ
มีก้าง
แต่ก็ดีเดะจ้า เฮ็ดหยังให้กินก็กินเดะ ป้อนหนูพร้อม <laughs> พากไปก็สิเขินเจ้าของไปแล้วจ้า
แซ่บบ่
ต้องป้อนเพิ่นคืนเดะ เพิ่นป้อนแล้ว <laughs>
ข้าวเหนียวนำ อือ
แซ่บอีหลี
บ่ทันได้กินเบิดอยู่ สิแซ่บอีหลีละ
แซ่บแซ่บ
อ่ะ เห็ดเห็ด อื้อ
กินไปป้อนกันไปจ้า พอได้กินแซ่บอยู่เด้อ อาหารบ้านเรา ก้างปลานิลก็หลายอยู่จ้า เบิ่งเคลียร์ออก <laughs>
อืม
เอาชิ้นนี้
อืม
This one. How the taste? Say the truth.
แซ่บ
The truth.
แซ่บบ่อร่อยมากอร่อยค่ะ
มันใส่ปลาร้าเด้
ลุกขึ้นนั่งเบิ่งหน้าแปลกแปลก <laughs> เอาตับมาให้เบิ่งจ้ะ ตับ ย่างตับเด้อจ้ะ มักหลาย เฮ็ดอ่อมปลาให้กินว่าอยากกินย่างตับ <laughs> ตับไก่จ้า ที่ย่างกินกับส้มตำมื้อก่อนพู้นล่ะ มื้อนี้เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า อยู่กันสองคนผัวเมีย ส่ำนี้ก็สบายใจแล้วจ้า